สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ โอมิครอนกระหน่ำดับฝันบิ๊กตู่ตามการคาดการณ์ของหลายหน่วยงานทางเศรษฐกิจต่างประเมินตรงกันว่าเศรษฐกิจประเทศเริ่มกลับมาฟื้นตัวตั้งแต่ไตรมาส สี่ คือปลายปีที่แล้วที่มีอัตราขยายตัวเป็นบวกโดยทั้งปีคาดว่าจะขยายตัวราวร้อยละหนึ่งแต่ขณะเดียวกันมีการคาดการณ์กันว่าในปีนี้คือปี หกห้า อัตราการขยายตัวน่าจะขยายตัวได้เกินร้อยละสามขึ้นไปเพราะเมื่อพิจารณาจากปัจจัยต่างๆตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นบวกและมีแนวโน้มดีแทบทั้งสิ้นจนทำให้เกิดความมั่นใจปีนี้เศรษฐกิจจะต้องดีและทำให้รัฐบาลสามารถสร้างผลงานในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนครบวาระในต้นปีหน้าแน่นอนว่าสำหรับบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็คงคิดแบบนี้เพราะก่อนหน้านี้เขาได้ประกาศอัดฉีดงบประมาณในโครงการของรัฐเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจรวมไปถึงมาตรการของรัฐบาลที่ออกมาในช่วงปลายปีที่แล้วและต่อเนื่องมาจนถึงต้นปีอย่างไรก็ดีทุกอย่างอาจจะสะดุดลงอีกครั้งกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนที่กลายพันธุ์และกำลังแพร่กระจายไปทั้งโลกอย่างรวดเร็วก้าวกระโดดสำหรับประเทศไทยที่แม้ว่าเริ่มรับรู้ตั้งแต่ปลายปีและมีคำเตือนให้ระวังและใช้มาตรการป้องกันตัวเองขั้นสูงสุดแล้วก็ตามแต่ล่าสุดตัวเลขผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นจำนวนมากจนน่ากังวลโดยเมื่อวันที่ หก มกราคม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสมของประเทศไทยประจำวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ พบจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้น ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบแปด ราย ผู้ติดเชื้อในเรือนจำที่ต้องขัง เจ็ดสิบเจ็ด ราย มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม สิบเอ็ด คนทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมในช่วงการระบาดระลอกใหม่ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวน สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ราย เสียชีวิตสะสม สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก คน ส่วนยอดผู้หายป่วยรายใหม่วันนี้ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ราย และยังมีผู้ติดเชื้อที่อยู่ระหว่างการรักษาตัว สามหมื่น จ็ดพันเก้าร้อยหกสิบแปด รายขณะที่นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข แถลงข่าวด่วนกรณีสถานการณ์ระบาดโควิด สิบเก้า ของไทยว่า ขณะนี้ไทยพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ ห้า มกราคม สามพันแปดร้อย ราย ผู้เสียชีวิตเพิ่มใหม่ สิบห้า ราย เป็นการระบาดเพิ่มขึ้นเข้าสู่อีกระลอกหนึ่ง ซึ่งขณะนี้อัตราการป่วยหนักและผู้เสียชีวิตลดลง แต่จากการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดมากขึ้น จากการเข้าใช้บริการสถานที่ปิด ผับ บาร์ จัดงานเลี้ยง งานบุญ ก็มีผล ดังนั้น ประชาชนที่กลับมาให้สังเกตตัวเอง หากทำงานที่บ้านได้ สิบสี่ วัน จะเป็นการดี จังหวัดก็ดำเนินการตามกฎหมายนายแพทย์เกียรติภูมิกล่าวว่า กระทรวงสาธารณสุขอยากเปลี่ยนระดับการเตือนจากเดิม สาม ระดับ เป็นการเตือนระดับ สี่ คือ มีข้อแนะนำเพิ่มขึ้น มาตรการต่างๆคงตามมา คือ หนึ่ง อาจมีการปิดสถานที่เสี่ยงที่ทำให้เกิดการแพร่เชื้อ มีการเพิ่มมาตรการต่างๆให้มากขึ้นในสถานที่เสี่ยงสอง ชะลอการเดินทางต่างๆ เช่น การทำงาน จึงอยากให้ work from home หากไม่จำเป็นในการเดินทางข้ามจังหวัด อยากให้ชะลอไปก่อน สาม การจำกัดการรวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆ ต้องมีมาตรการเคร่งครัดมากขึ้น รวมกลุ่มให้ลดลง ไม่ให้แพร่เชื้อ และ สี่ ปฏิบัติตามมาตรการ วี ยู ซี เอ หรือ Vaccine Universal Prevention โควิด สิบเก้า Free Setting และ เอ ที เค สรุปสถานการณ์สั้นๆว่าผู้ป่วยอาการหนักและเสียชีวิตลดลง แต่การติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด ด้วยการเข้าใช้สถานบริการที่ระบบปิด ในร้านอาหารกึ่งผับบาร์ มีกิจกรรมงานเลี้ยง งานบุญ ทางศาสนา ที่อาจจะมีการระวังไม่เพียงพอ จึงทำให้มีการระบาด การเดินทางต่างๆก็มีผลต่อการแพร่กระจายเชื้อ อยากให้ประชาชนที่กลับมาจากต่างจังหวัดได้เฝ้าระวังอาการตัวเองอย่างน้อย สิบสี่ วัน หากทำงานจากที่บ้านได้ work from home ได้จะดีมาก โดยเฉพาะในสัปดาห์แรก ตรวจ เอ ที เค เป็นประจำ เพื่อให้เราพบเชื้อได้เร็ว และควบคุม ป้องกันอย่างรวดเร็ว จังหวัดต่างๆ ต้องเน้นบังคับใช้กฎหมาย กรณีที่พบผู้ติดเชื้อเช่นเดียวกับร้านอาหาร หรือสถานบริการต่างๆ อย่างเคร่งครัด ให้ปฏิบัติตามมาตรการโควิด สิบเก้า Free Setting อย่างเคร่งครัด จากข้อมูลและคำเตือนดังกล่าว ทำให้น่ากังวลว่าประเทศไทยจะกลับมาระบาดอีกรอบหรือไม่ แม้ว่าอาจจะใจชื้นได้บ้าง ที่ว่าเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนที่ว่านี้อาจไม่ร้ายแรงเท่ากับเดลต้าที่ระบาดก่อนหน้านี้ และตอนนี้ยังเป็นสายพันธุ์ระบาดหลักอยู่ก็ตาม แต่การไม่ติดเชื้อถือว่าเป็นการดีที่สุด อย่างไรก็ดีเมื่อพิจารณาจากตัวเลขที่พุ่งกระโดดขึ้นมาทำให้น่าคิดว่ามาจากเชื้อกลายพันธุ์ที่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าสามารถติดเชื้อได้ง่ายและเร็วกว่าสายพันธุ์ก่อนหน้านี้ถึงเกือบสิบเท่ารวมไปถึงความประมาทละเลยของคนไทยและผู้ประกอบการที่เมื่อมีการผ่อนคลายมาตรการได้รับอนุญาตให้กลับมาประกอบกิจการได้อีกครั้งแต่กลับมีการฝ่าฝืนและละเมิดข้อห้ามเมื่อเชื้อโรคแพร่พันธุ์ได้รวดเร็วบวกกับความประมาทและการละเมิดข้อห้ามเลยกลายเป็นสามแรงบวกทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อกลับมาพุ่งอีกครั้งแม้ว่าก่อนหน้านี้ทางฝ่ายรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขได้มีการคาดการณ์เอาไว้ล่วงหน้าแล้วว่าหลังเทศกาลปีใหม่จะต้องเป็นแบบนี้แน่นอนจึงได้มีการเตรียมการเอาไว้ทั้งบุคลากรสถานที่และเวชภัณฑ์เอาไว้รองรับ และแม้ว่าจะมีการระบาดและตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นแต่ยังเชื่อว่ารัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคงไม่หวนกลับไปใช้มาตรการล็อกดาวน์อย่างแน่นอนแต่คงใช้วิธีการแบบผ่อนคลายระมัดระวังขั้นสูงสุดโดยอาจมีการทบทวนมาตรการควบคุมกับสถานประกอบการบางอย่างที่เสี่ยงต่อการระบาดเช่นประเภทผับ บาร์ สถานบันเทิงที่เป็นสถานที่ปิดรวมไปถึงสถานบริการที่มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นต้นแต่สำหรับการดำเนินการทางธุรกิจอื่นๆส่วนใหญ่น่าจะเดินหน้ากันต่อไปรวมไปถึงนโยบายเปิดประเทศก็คงต้องเดินหน้าเพียงแต่ว่าต้องเข้มงวดกว่าเดิมเอาเป็นว่าการแพร่ระบาดของสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนกลายเป็นเรื่องที่ต้องลุ้นระทึกกันอีกครั้งว่าจะดับฝันบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคนไทยที่ต้องกลับมาเผชิญกับภาวะโรคระบาดอีกรอบหรือไม่โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์ที่หวังว่าในปีนี้จะทำให้เศรษฐกิจกลับมาขยายตัวและเร่งสร้างผลงานในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนครบวาระซึ่งหากเป็นไปตามคาดก็จะทำให้เป็นที่จดจำและมีโอกาสได้ไปต่ออีกครั้งแต่หากผลออกมาตรงกันข้ามเหมือนกับเป็นการดับฝันนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ